ดีทุกคน เราก็กลับมาอยู่กับช่องปราณิดา Official อีกแล้วนะ หลังจากที่หายไป 5 วันนั้นก็คือไม่ได้อัดคลิปเลย เราก็เลยจะมาอัดคลิปวันนี้กันนะ ซึ่งวันนี้เราก็ไม่ได้มาทำอะไร เราก็จะมาทำเมนูแบบว่า ตอนนี้อากาศมันเป็นฤดูฝนแต่มันก็ร้อนจนเหงื่อแตกหมดแล้วใช่ไหม นั่นแหละ มันแปลกมาก คือเราก็ร้อนมากตอนนี้ก็เป็นตอนเที่ยงจะบ่ายๆนะ มันก็ร้อนมากๆ แล้วเราจะมาทำเมนูของหวานที่แบบคลายร้อนกันนะ ซึ่งเราก็ไปเจออยู่ในคลิปคลิปหนึ่งมา แล้วก็เลยจะมาทำกัน เย้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง ซึ่งมันมีแค่สองอย่างเท่านั้นเอง เราก็ได้กินแล้วนะทุกคน เอาไปทำกันได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะ มาดูวัตถุดิบกันนะว่ามีอะไรบ้าง 1. นมเปรี้ยวนะ อันที่สองก็คือปีโป้นะ โอเค ใครที่อยากรู้ว่าทำแบบไหนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยวิธีการทำมันจะเป็นอย่างไร อาหารของเราก็ไม่ใช่อาหารสิ ขนมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ชิมชิมชิม มาดูกันเลยว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ก็ยังไม่เคยทำ เพิ่งชิมนี้นะ กินกันเลย ว้าว นี่ อร่อยอยู่ ถ้ามีน้ำแข็งก็จะอร่อยมากกว่านี้เลย อร่อยมากเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาให้ด้วยนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละ บ๊ายบาย อย่าลืมไปทำกินกันนะ ขอตัวไปกินก่อนละ บ๊ายบาย